เวลาจะ test ว่าเกียร์ ซี วี ที เนี่ยมีปัญหาเนี่ยเราสามารถแยกเรื่องได้ว่าอาการกระตุกนั้นเนี่ยที่เกิดจากแผ่นคลัตช์ที่มันลื่นนะที่เกิดการสลิป หรือว่าเกิดจากสายพาน ซี วี ที ที่มันลื่นและเกิดการสลิป แล้วก็เกิดจากวาล์ว body ที่สกปรกเปิดปิดวาล์วไม่สนิท หรือว่าเกิดจาก solenoid ที่ส่งสัญญาณกลับไปหากล่อง อี ซี ยู ที่มันเพี้ยนบวกถึงเซ็นเซอร์ที่มันเสียนั้นเคสนี้ที่เช็คเจอแล้วก็คือเซ็นเซอร์ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเปิดอ่างน้ำมันเกียร์ออกมาก็จะเจอ น้ำมันที่มันสกปรกเนาะแต่ว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยไม่ได้มีคราบแผ่นคลัตช์ที่มันเยอะ แล้วก็ พวกเศษสายพาน ซี วี ที ที่ขาดมันก็จะไม่มีงั้นวิธี การหาว่าอาการกระตุกที่เกิดจากเกียร์เกิดจากส่วนไหนก็สามารถแยกได้เป็นเรื่องๆเลยครับงั้นเคสนี้ที่มันกระตุกก็คือเกิดจาก น้ำมันที่มันสกปรกวาล์ว body เปิดปิดไม่ดี แล้วก็เซ็นเซอร์เกียร์ที่มันมีปัญหาก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์เกียร์แล้วก็ทำความสะอาด อ่างเกียร์เนาะแล้วก็วาล์ว body แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ใหม่สองรอบ พร้อมทั้งกรองน้ำมันเกียร์ก็จบปัญหาเรื่องของเกียร์ที่กระตุก ส่วนของเครื่องเนี่ยเราก็เช็คกำลังอัดเนี่ยกำลังอัดมีอยู่สองสูบที่ค่าต่ำ ต่ำกว่าเกณฑ์ซึ่งปกติอยู่ประมาณ สองร้อยห้า พี เอส ไอ เนาะ ทีนี้เราก็ต้องเปิดฝาสูบออกมา แล้วก็ test โดยใช้ลมเป่าก็คือเราใส่น้ำมัน ที่ฝาสูบก่อนนะแล้วก็เอาลมเป่าก็จะมีสองสูบที่เกิดการรั่ว